พบมุมมองใหม่กับการเป็นมหาวิทยาลัยของสังคม มอนอมอนิเตอร์จะหามุมมองใหม่ๆ ในเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการมอนอมอนิเตอร์ค่ะ ดิฉันเกียรตินารีทัชชีพันธ์ค่ะ
ค่ะดิฉันสุทธินีภูลเขตนครค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ มาส่งท้ายปี
ใช่แล้วค่ะ
นะคะเป็นกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนะคะ แล้วก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่เทศกาลแห่งความสุขจริงๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เริ่มกันที่กิจกรรมแรกนะคะ วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัย Naresuan นะคะ ก็เตรียมครบรอบแล้วค่ะ เป็นปีที่ 14 นะคะ ในวันที่ 13 มกราคมนี้ค่ะ ปี 2558 นะคะ ก็จะมีโครงการที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ที่ต้องเรียกได้ว่าเป็นการ Open House นะคะ วิทยาลัยนานาชาติค่ะ ตั้งแต่ค่ะกิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาภาษาอังกฤษนะคะ โดยให้แต่ละโรงเรียนในเขตภาคเหนือตอนล่างนะคะ ร่วมส่งตัวแทนค่ะ มาแข่งขันตอบปัญหาภาษาอังกฤษ การประกวดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษค่ะ รวมไปถึงนะคะ กิจกรรมที่เกี่ยวกับเยาวชนนะคะ ที่น่าสนใจมากมายค่ะ อย่างเช่น การแข่งขันขับร้องเพลงนะคะ ต้องเรียกได้ว่าเป็นการร้องเพลงแบบเพลงสากลด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้เองค่ะ ตลอดทั้งวันนะคะ ก็จะมีกิจกรรมที่เป็นการปาฐกถาพิเศษ แล้วก็รวมไปถึงค่ะ การบรรยายพิเศษที่เหมาะอย่างยิ่งเลยค่ะ สำหรับ คนที่ทำธุรกิจนะคะ
อืม
ค่ะ ก็คือในเรื่องเกี่ยวกับพลิกธุรกิจครอบครัวสู่อินเตอร์นะคะ โดยคุณปิยะซอโสธติกุลนะคะ กรรมการบริหารบริษัทซีคอนสร้างบ้าน และศูนย์การค้าซีคอนสแควร์ค่ะ แล้วก็ตลอดเวลาทั้งวันนะคะ ก็จะมีการแสดงต่างๆ รวมไปถึงการประกวดด้วยค่ะ ก็มาเที่ยวกันได้นะคะ
อืม
ในวันที่ 13 มกราคมค่ะ 2558 ณ โรงละครอาคารเฉลิมพระเกียรติมเรศวรของเราค่ะ
อืมเร็วมากเลยนะคะ14ปีแล้ว
ใช่ ไวมากเลยค่ะ แล้วก็ดิฉันก็ยังรู้สึกอยู่เลยว่าปีนี้นี่เข้าสู่ปีใหม่เร็วมาก <laughs> นะคะ
ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องนะคะ น้องก้อยก็เป็นการครบรอบเหมือนกันนะคะค่ะ
ค่ะ
ก็ของคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัย Naresuan นะคะ ก็จะมีการจัดกิจกรรมร่วมเฉลิมฉลองนะคะ ครบรอบ 25 ปีม Naresuan นะคะ ครบรอบ 4 รอบศึกษาศาสตร์นะคะ มีวสมสวนะคะ แล้วก็มนนะคะ งานดังกล่าวค่ะ ก็จะมีขึ้นในวันที่ 17 มกราคมนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนค่ะ ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบันนะคะ คณาจารย์ค่ะ มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ กิจกรรมที่น่าสนใจต่างๆค่ะ งานดังกล่าวนะคะ จะมีขึ้นในวันที่ 17 มกราคมค่ะ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ก็จะเป็นงานเลี้ยงค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบันมาร่วมงานกันได้ค่ะ
สำหรับในปีหน้านะคะมหาวิทยาลัย Naresuan ของเราค่ะก็จะครบ25ปีแล้วนะคะพี่หญิงค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็มีศิษย์เก่าเนี่ยจบไปมากมายเลยทีเดียวค่ะในแต่ละปีนะคะก็
ใช่ค่ะ
ขอเชิญศิษย์เก่านะคะ ของมนเรศวรค่ะ ร่วมบริจาคเงินนะคะ เข้ากองทุนศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ เพื่อนำเงินส่วนนี้นะคะ ไปใช้ในการช่วยเหลือศิษย์เก่าและทำกิจกรรมต่างๆค่ะ
ค่ะ
สามารถบริจาคนะคะ ได้ที่บัญชีกองทุนศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ
ค่ะ
ธนาคารกรุงไทย ประเภทกระแสรายวันค่ะ เลขที่บัญชีนะคะ 857 0253257 ค่ะ อีกครั้งนะคะ เลขบัญชีค่ะ 857 0253257 ค่ะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะ จะนำไปช่วยเหลือศิษย์เก่าที่ยังไม่มีทุนทรัพย์ในการเรียนนะคะ
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นค่ะ ทางมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ก็มีสิทธิประโยชน์มอบให้นะคะ แก่ผู้ที่สมัครบัตรสมาชิกศิษย์เก่าค่ะ สำหรับผู้ที่สมัครนะคะ สามารถเพียงท่านนะคะ บริจาคเงิน 200 บาทเอง
ค่ะ
ค่ะ ก็จะได้รับสิทธิพิเศษมากมายเลยนะคะ ห้างทองหวังโต๊ะกังค่ะ ที่สาขาโลตัสนะคะ ก็ เวลาไปซื้อทองเนี่ย เราก็จะมีลดค่ากำเนิดได้ 100 บาทนะคะ
ค่ะ
เบี้ยจำนำค่ะ คิดตามวันเกิดนะคะ ลดอีก 1 ต่อค่ะ
อืม
ร้านไมโอคอฟฟี่นะคะ ลดถึง 15% เลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
ร้านแพรภูฟ้าไทยค่ะ ทานครบ 1,000 บาทค่ะ ลดค่าอาหารด้วยนะคะ
ค่ะ
ร้านครัวต้นปีบค่ะ ร้านอาหารฟ้าไทยฟาร์มนะคะ ร้านอาหารแพน้ำน่านค่ะ ชาบูอินดี้นะคะ ลดไปอีก 10% ค่ะ
ค่ะก็เป็นสิทธิประโยชน์ดีๆนะคะที่ศิษย์เก่าค่ะก็น่าจะมีไว้สักหนึ่งใบนะคะเพื่อที่จะเอาไว้ต้องเรียกได้ว่า200บาทของท่านเนี่ยช่วยศิษย์ปัจจุบันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่กองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์ค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 055968660 ค่ะ
ค่ะในวันและเวลาราชการนะคะ
ค่ะ
ค่ะช่วงนี้ก็ต้องเรียกได้ว่ามีแต่คนเริ่มที่จะส่งสกสกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ทางมหาวิทยาลัยนเรศวรของเราค่ะ ก็มีสกสนะคะ จำหน่าย 4 รูปแบบเลยทีเดียวนะคะพี่หญิง
ค่ะ
รูปแบบที่ 1 ค่ะ เป็นรูปของสมเด็จพระนเรศวรนะคะ ทรงม้าศึกนะคะ พิมพ์สีสีค่ะ รูปที่2นะคะ เป็นรูปดอกสะเหลาค่ะ แบบที่3ค่ะ รูปสมเด็จพระนเรศวรค่ะ ทรงช้างยุทธหัตถี
ค่ะ
ค่ะ แบบที่4ค่ะ รูปสมเด็จพระนเรศวรนะคะ ทรงม้าศึกค่ะ ปั๊มนูนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะ ราคาใบละ 22 บาทค่ะ
ค่ะถ้าหากจะซื้อเป็นโหลนะคะก็อยู่ที่250บาทนะคะก็เรียกได้ว่าสวยงามเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะก็สามารถมาซื้อกันได้นะคะ ที่ NU Souvenir and Gift Shop ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่พิพิธภัณฑ์ผ้ามหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 055-961-217 ค่ะ
นะ ก็วันนี้นะคะกิจกรรมของเราก็มากมายเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะมาขออวยพรปีใหม่นะคะ คุณผู้ฟังกันสักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะคะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยค่ะ จงดลบันดาลให้ผู้ฟังรายการ มอนอ มอนิเตอร์ทุกท่านนะคะ
ค่ะ
และครอบครัวค่ะ พบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปค่ะ
ค่ะ ก็ขออวยพรปีใหม่ทุกท่านนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เดินทางปลอดภัยนะคะ ขับรถขับราก็ระมัดระวังกันด้วยค่ะ วันนี้เราต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ